สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมแฮปนะครับ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเข้าเรื่องเลยวันนี้จะมาสอน Command Block Money นะครับซึ่งข่าวล่าสุดที่ทุกคนอาจจะได้ยินก็คือการเปิดเซิร์ฟ Minecraft เซิร์ฟเวอร์พวกออมเล็ตอันนั้นเนี่ยมันปิดตัวไปแล้ว ซึ่งเราก็จะไม่มีการสอน Command Block แต่ว่าเอาไว้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็สนุกดีสร้างเซิร์ฟเล่นขายของซื้อของอะไรเงี้ยมันเป็น scoreboard Money นะวันนี้แบบนี้เป็นแบบว่าเวอร์ชั่นใหม่เรามันก็ต้องมีปรับเปลี่ยนเวอร์ชั่น แล้วก็คำสั่งของ command เนี่ยนิดหน่อยเองนะฮะเดี๋ยวเริ่มแรกเลย step แรกนะฮะก็จะเสก command block ออกมาเขียนตามเลยอาจจะค้างนิดนึง give tp command block command block ชุดหนึ่งก่อนนะครับก็ขึ้น2อันตรงนี้ ชุดนี้เอาไว้ให้มันเช็คนะฮะว่าจะเอาอะไรขึ้นแสดงผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็นี่เป็น command อันที่2นะก็จะประมาณนี้เราจะใช้ command แค่5บล็อกนะครับผมในการทำ scoreboard money เราก็จะสร้าง scoreboard ขึ้นมาเลย scoreb scoreboard object add เราจะตั้งง่ายๆนะฮะเราจะตั้ง data ก่อน เราจะเขียนเป็นอะไรก็ได้แต่ผมจะตั้งเป็น data เพราะว่า data เอาไว้เก็บผู้เล่นนะครับผมนี่คือ data นะฮะ dummy คุณจะทำให้ชื่อมันสวยยังไงก็แต่งเอาเลยนะครับผมอย่างเช่นผมจะทำอย่างนี้ money นะโอเค data ก็คือ scoreboard ที่เอาไว้เก็บข้อมูลส่วน dummy ก็คือเป็นชื่อที่เราจะเอาให้โชว์ตรง scoreboard นะครับผมก็ add ไปเลยนะโอเคเสร็จไปแล้วนะสำหรับข้อมูลอันที่1ของ scoreboard แล้วก็จะมาเริ่มออก scoreboard อันที่2ก็คือ object ของมันอีก object 1หลังจากที่เราเอา data ไปแล้วเราก็จะมาเอาเป็นโชว์นะครับผมโชว์ก็คือโชว์เอาไว้โชว์นะฮะแบบว่า player อย่างเงี้ยเราก็จะให้มันแยกออก Data กับโชว์โชว์ก็คือจะโชว์เงินส่วน Data เก็บข้อมูลผู้เล่นสำหรับผู้เล่นที่ออกไปแล้วเขาก็จะลบข้อมูล player ให้เรานั่นเองนะครับผมอันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ชื่ออะไรก็กด add ไปเลยประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มาเริ่มจาก command แรกเลยนะฮะเราจะนับ command check เนี่ยเป็น command แรกนะครับผมก็จะเป็น test นะฮะ GA ก่อน โอเค นี่ฮะ แล้วก็ทำเป็นสีน้ำเงินสีม่วงทำงานเสมอ ไม่มีเงื่อนไข อันนี้เราสามารถแก้ได้ไอ้สำหรับ command ที่มันขึ้น เราก็จะเขียนไว้ว่า game loop นะครับผม command มันจะขึ้นรัวๆนะ ทีแรกเรายังไม่ได้เซต แล้วก็ command block command block output เห็นไหม มันก็จะมี output ออกมา แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็น ไม่จริงนะ false กับ true ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ปุ๊บ มันก็จะหาย มันก็จะไม่แสดงมารบกวนเราตรงนี้แล้วนะครับผม โอเค ก็จะมาทบทวนทุกคนนะครับผมว่าเรายังจำกันได้ไหมประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอาไว้เช็ค execute cute execute นะฮะ แล้วก็ตอนนั้นอ่ะ เราจะใช้ gs ga ใช่ไหม แต่มันใช้ไม่ได้แล้ว เราต้องใช้เป็น as นะครับผม แล้วก็ ga run s scoreboard นะฮะ ard scoreboard แล้วก็ players player ใช่ไหม ใช่ แล้วก็ op operation อะไรสักอย่าง operation ประมาณนี้ แล้วก็จะทำเป็น มันจะมี data กับ show ใช่ไหม เราก็เขียนdata ก่อน อันนี้ต้องเป็น gs เท่ากับ data นะครับ แล้วก็เขียนอีกเท่ากับ gs show เงิน show ก็คือเงินนะครับผม น่าจะประมาณนี้ เราต้องใส่ใน command box ไปก่อนสำหรับคนที่เขียนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะ ก็จะเป็นห่วงโซ่ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเรายังทำอันสามอันนี้ยังไม่เสร็จ เราก็จะมาเริ่ม delete scoreboard ที่เราสร้างไปนะ ก็คือ score scoreboard object remove ไป remove ไอ้ data ที่เราสร้างนะ ก็คือ data นะครับ นี่ก็ให้มันลบนะฮะ data ที่เราสร้างทีแรกเลยให้มันลบออก แล้วก็ให้มันเพิ่มเข้าไปใหม่ก็คือ score object add data dummy ดัมmoney นะฮะ ปุ๊บจะประมาณนี้ แล้วก็ทำให้มันมีเงื่อนไขแบบนี้ เราก็จะได้ มันก็จะลบแล้วก็เพิ่มใหม่เรื่อยๆ เพราะว่ามันมี player offline อะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับ player ประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็น scoreboard เอาไว้โชว์ตรง set base set bar อะไรสักอย่าง scoreboard object set display set เราจะ set list หรือว่า set sidebar ก็ได้ sidebar ก็คือจะโชว์ด้านข้างของหน้าจอ แต่ว่าถ้าเป็น list ก็จะอยู่ด้านข้างของเมนูนั่นเองเมนูประมาณนั้นนะฮะผมก็จะเอาเป็นsidebar นะครับผม sidebar ก็คือด้านข้างหน้าจอของผมนั่นเอง เอาเป็น Data ให้โชว์ Data ก่อนนะครับผม มันก็จะโชว์ด้านขวาประมาณนั้นเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บทำให้เป็นห่วงโซ่ไว้ ก็เอามาใส่นะฮะ เขียนให้มันเสร็จ จากนั้นเราก็จะเอาอีก command หนึ่งเนี่ยมาทำเป็น scoreboard เพื่อที่จะให้เงินผู้เล่นศูนย์เพื่อที่จะให้มันแสดงนะ ก็จะเป็น player s g a show นะ ให้มัน add show นะ เท่ากับ 0 นั่นเอง ก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็มาใส่ที่ command เหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็จะมาให้มันเริ่มทำงาน ก็คือสีม่วงทำงานตลอด ซึ่งเราจะหน่วงเวลาไว้ที่ 80 เพราะว่ามันจะเร็วเกินไปแล้วมันจะไม่แสดงผลนะครับผมก็จะปึ๊บให้มันทำงานไปเลย มันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ถ้าเกิดว่า scoreboard ด้านขวากระพริบ แสดงว่าคุณทำถูก แต่ว่าถ้ามันไม่กระพริบเนี่ยก็แสดงว่าจะน่าจะทำผิดนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ฮะ อันนี้ โอเคสำหรับคนที่สงสัยว่ามันทำงานยังไง เราก็จะมาดูกันนะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยเอาไว้trace นะสำหรับผู้เล่นที่มีอยู่ว่ามีจริงหรือไม่ประมาณนั้น แล้วก็จะมา execute ต่อสำหรับผมที่เข้าใจนะ ก็จะทำให้มัน run scoreboard player ให้มันโชว์ data ก่อน แล้วก็มาซ้อนกับโชว์เงินอีกทีหนึ่งก็คือด้านขวาตรงนี้เห็นไหม money แล้วก็สุพรรณก็คือชื่อผู้เล่น นี่ก็จะ remove data ออกแล้วก็เพิ่ม data เข้าไปใหม่ เพื่อที่จะลบ player offline ออก แล้วก็ set display this sidebar ก็คือเอาขึ้นมาหน้าจอ จากนั้นก็ให้ไปรันเป็น player add show ที่เราสร้างเป็นตัวที่ 2 นั้น ให้มันโชว์ศูนย์ก็จะโชว์เป็นตังของผู้เล่นนั่นเอง ก็จะแยกออกเป็น Data กับเงินของผู้เล่นประมาณนั้นนะถ้าเกิดว่าสงสัยว่ามันใช้ได้จริงไหม เราก็จะมาลองดู scoreboard player gp add scoreboard player add gp W สำหรับเงินของผู้เล่นจะเป็นโชว์นะก็จะสัก10 บาท จะประมาณนั้น ไม่รู้ผมทำไวไปเปล่า ค้างค้างค้าง ปึ๊บ อ้าวผมน่าจะทำผิดนะครับก็จะเป็น S C O I B O P L A E Y G P S G P S H O W 10 นี่ก็จะเป็นคำสั่งเพิ่มเงินนะครับผมแล้วก็แบบว่าจะเป็นขายของอะไรอย่างนี้ เราก็ค่อยไปเพิ่มเอานะแล้วก็มาใส่ใน command ให้เราพิมพ์ก่อนแล้วค่อยมาใส่ใน command ก๊อปมาใส่ใน command นะก็จะประมาณนั้น นี่ครับก็จะทำงานได้ตามปกติเลยนะครับผม
จริงผมอยากให้ทุกคนดูนะตอน Player Offline มันออกแต่ว่าผมไม่มีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยนะก็เลย ไม่ได้ทดสอบให้ดูแต่ว่ามันใช้ได้นะลองไปใช้กันดู
เสร็จแล้วครับสำหรับ scoreboard ง่ายๆในปีนี้นะฮะก็จะเป็น scoreboard แบบเก่าเลยแต่ว่ามันมีแบบใหม่นะถ้าท่านผู้ชมอยากได้แบบใหม่สวยๆกว่านี้ก็ มีใน YouTube ช่องอื่นๆติดต่อไปติดตามได้เลยนะครับสำหรับผมก็มีสอนแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับถ้าอยากให้ผมสอน แบบขายของซื้อของเพิ่มก็บอกได้นะครับคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะทำสอน ถ้าว่างๆนะเดี๋ยวสำหรับนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ